ปลาดุกนาแท้ๆ 100% เลยครับ แล้วก็ปลาเข็ง ปลาเข็งนี่อาจจะบ่แม่นปลาเข็งนา 100% นะครับพี่น้อง มาแซบๆ กับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลาย มื้อนี้เฮาเสียเวลาครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่ามื้อนี้ ในตำบักหุ่งครับผม กับปิ้งปลาดุกนา อันนี้คือปลาดุกนาแท้ๆ เลยครับพี่น้อง ปลาดุกนาแท้ๆ 100% เลยครับ แล้วก็ปลาเข็ง ปลาเข็งนี่อาจจะบ่แม่นปลาเข็งนา 100% นะครับพี่น้อง มาแซ่บๆ กับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลาย มื้อนี้เฮาเสียเวลาครับผม โอ้ คิดอยากกับข้าวบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งพุ้นนะครับ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ มาแซ่บๆ กับบ่าวแดงครับพี่น้อง คักครับ เข้าท่าเลยพี่น้องเอ้ย เนื้อหวานๆ ครับ ปลาดุกนา มาแซ่บๆ กับบ่าวแดงครับพี่น้อง กินข้าวนี่มันต้องอื้อหือนำเลยครับ <laughs> มันค่อยแซ่บ จักอื้อหือเฮ็ดหยังบ่าวแดงกะ <laughs> แต่มันแซ่บครับ ก็ได้อื้อหือแล้วล่ะ ปลาดุกนาครับ เนื้อขาวๆ หวานๆ นะครับ ตำเองครับมื้อนี้ ป้าเพิ่นเอาให้ครับ บักหุ่งกะ ป้าอยู่หอบ่าวแดงเพิ่นเอาให้ เพิ่นใจดีดีครับ เอามาแขวนในห้องหน้าห้องครับ เบิ่งปลาเข็งเนี่ย หวานครับ ปลาดุกนาตัวพอดีกินเลยครับ แซ่บ แซ่บครับ กินก็รู้เลยครับ ว่าเป็นปลาดุกนา เนื้อมันต่างกันแฮง หอมคัก ผักคะสด ขาดบ่ได้คือผักกาดจองครับ กับตำบักหุ่งนี่ แซ่บ แรดิช ลูกแรดิชครับ ออกมันๆ พี่น้องบางคนเพิ่นก็บ่รู้ <laughs> มันครับ บ่ได้เอาซ้อนมาซดน้ำตำบักหุ่งครับ ก้างครับ คักคักคัก บ่าวแดงบอกเลยว่าแซ่บแฮงครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับ โอ้ จวดจ้าดคักครับ <laughs> บ่าวแดงใส่เผ็ด ตำแบบเผ็ดเลยครับพี่น้อง มันค่อยจวด ขออนุญาตใช้มือเด้อมื้อนี้ครับ บาดนี่ พี้เนื้อเพิ่นอยู่พี้ครับ หน่อไม้กรอบๆ ครับ หวานแฮง ปลาดุกนาครับ เข้าท่าครับ ลองเบิ่งนะครับพี่น้อง โอ้ คักครับ บ่าวแดงก็พาพี่พาน้องมากินตำบักถั่วนะครับ ปิ้งปลาดุก แล้วก็ปิ้งปลาเข็ง ต้มหน่อไม้ แล้วก็ผักหน่อยหนึ่งครับ มื้อนี้ก็เป็นกับข้าวบ้านเฮานะครับ พี่น้อง ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่กินยามไหนก็คิดฮอดบ้าน แล้วก็แซ่บตลอดครับ บ่าวแดงบอกเลยว่าแซ่บตลอดเวลาที่ได้กินนะครับพี่น้อง ก็ลืม <laughs> เอาซ้อนมาซดน้ำนำครับ อ่ะ ก็บ่เป็นหยัง ก็แซ่บๆ ได้คือเก่านะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ บ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดง อากาศก็ยังฮ้อนคือเก่าครับพี่น้อง ขนาดเปิดพัดลมกินเหื่อก็ยังออกอยู่นะครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง บ่าวแดงก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงสู่คู่สู่คนนะครับผม นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้อง แบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชตินะครับผม โทษฮ้ายก็อย่าได้มาผ่านครับผม คลิปหน้าพบพ้อกับบ่าวแดงใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้ สวัสดีครับ